วันนี้ช่อง BiRdY ขอแนะนำช่องน้องใหม่ที่เราได้เตรียมเอาไว้ให้ทั้งสาระ ความรู้และความเพลิดเพลิน ช่วยกดติดตามช่องใหม่เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สามารถติดตามลิงก์ช่องใหม่ได้ในคอมเมนต์ หรือดูได้ที่รายละเอียดของคลิปนี้ ตำนานแม่มดยุคเก่า กับเรื่องเล่าของแบลร์วิทช์ ตำนานผีดุยุคใหม่ หญิงแก่จมูกแหลมงุ้ม และมีสันหลังคดค่อมในชุดสีดำ ซึ่งมาพร้อมกับบรรยากาศลึกลับน่าหวาดกลัว เป็นภาพลักษณ์ที่ทำให้ใครต่อใครหลายคนสามารถบอกได้ในทันทีว่า สตรีที่มีลักษณะเช่นนี้คือแม่มด ทั้งนี้เหล่าแม่มดตามความเชื่อโบราณก็มีการแบ่งแยกออกเป็นแม่มดขาวและแม่มดดำ โดยแม่มดดำคือผู้มีอิทธิฤทธิ์เวทมนต์ซึ่งมักจะได้รับพลังอำนาจมาจากการบูชาซาตาน และมีเหล่าบริวารเป็นภูตผีปีศาจอันชั่วร้าย นอกจากนี้ยังเชื่อกันว่า หญิงสาวทางฝั่งตะวันตกที่มีสถานะเป็นแม่มดส่วนใหญ่ก็มักจะดำรงตนอยู่ในวิถีแห่งศาสตร์มืด ส่วนแม่มดขาวจะแตกต่างไปจากแม่มดดำ โดยเชื่อกันว่าแม่มดขาวคือแม่มดที่ได้รับความช่วยเหลือจากบรรดานางฟ้าหรือเหล่านักบุญ รวมไปถึงดวงวิญญาณของผู้ทรงคุณธรรม อีกทั้งยังให้ความเคารพบูชาพลังศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติของเทพเจ้า คำว่า witch ที่แปลว่าแม่มด เป็นคำแผลงมาจากภาษาแองโกลแซกซอน ซึ่งมีความหมายว่าผู้หยั่งรู้ โดยพวกนางจะเน้นศึกษาทดลองเกี่ยวกับศาสตร์ลึกลับเหนือธรรมชาติ ไม่ต่างไปจากเหล่านักวิทยาศาสตร์ หากแต่ว่าจะเป็นการศึกษาทางด้านไสยศาสตร์อย่างจริงจัง จนอาจจะไม่สนใจว่าพิธีกรรมเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ถูกหรือผิดจากสามัญสำนึกของคนทั่วไป ทว่าแม่มดขาวมักจะยึดเอาศาสนาเป็นที่ตั้ง โดยมีเจตจำนงเพื่อชักนำให้ผู้คนมีแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม ส่วนแม่มดดำก็จะหมกมุ่นอยู่กับการบูชาปีศาจซาตาน หรือคลุกคลีอยู่กับภูตผีวิญญาณร้าย เพื่อแสวงหาศาสตร์ที่ซับซ้อนพิสดาร ไปจนถึงศาสตร์ที่มีความเหี้ยมโหดอันตราย และสยองขวัญน่าสะพรึงกลัว สำหรับที่มาของคำว่าแม่มดในประเทศไทยนั้น เคยมีหลักฐานเก่าแก่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมเรื่องลิลิตพระลอ มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ซึ่งทำให้เชื่อได้ว่าเหล่าหมอผีหรือผู้มีวิชาคุณไสยที่เป็นสตรีจะถูกเรียกกันในสมัยนั้นว่ามดหรือแม่มด แต่หากเป็นหมอผีสตรีวัยชราก็จะถูกเรียกว่ายายมด นับแต่ยุคอดีต เรื่องราวของแม่มดได้ถูกบอกเล่ากล่าวถึงอยู่ทั่วทุกมุมโลกมาเป็นเวลายาวนานนับร้อยปี และหลายเรื่องหลายตำนานก็มีการอ้างอิงถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ หรือมีการสืบสานบอกต่อถึงคำสาปอันเร้นลับของเหล่าแม่มดเอาไว้มากมาย เช่น ตำนานแม่มดมอไดเออร์ สตรีแห่งหมู่บ้านเซนต์แมรี่ในรัฐแมริแลนด์ ซึ่งถูกพวกชาวบ้านบุกเผากระท่อม แต่หลังจากที่นางหนีเอาชีวิตรอดมาได้ แม่มดมอไดเออร์ก็สาปแช่งให้พวกชาวบ้านเหล่านั้นต้องเผชิญอยู่กับโรคร้ายและความหนาวเย็นไปอีกนานหลายปี ก่อนที่นางจะเสียชีวิตลงบนก้อนหินก้อนหนึ่ง ซึ่งยังคงมีปรากฏเป็นหลักฐานให้เห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ หรือเรื่องราวของราชินีวูดูแห่งนิวออร์ลีนส์นามว่ามารีลาโว ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานของแม่มดผู้โด่งดัง ซึ่งเชี่ยวชาญทางด้านการปัดเป่าเภทภัยและการใช้ศาสตร์ลึกลับเพื่อสาปแช่งเหล่าศัตรูผู้คิดร้าย แต่เนื่องจากมารีลาโวมักจะมีชื่อเสียงทางด้านการใช้เวทมนต์สำหรับช่วยเหลือผู้คน นางจึงไม่เคยถูกตั้งข้อกล่าวหาใดๆ อีกทั้งในพิธีศพของนาง พวกชาวบ้านกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน ก็ยังมาร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการจากไปของนาง ไม่เพียงเท่านั้น จวบจนถึงปัจจุบันก็ยังมีผู้คนมากมายที่มีความศรัทธา แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนหลุมศพของมารีลาโว เพื่อบนบานศาลกล่าวกันอยู่อย่างไม่ขาดสาย และที่ไอร์แลนด์ก็มีตำนานของแม่มดอลิสไคเทเลอร์ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแม่มดคนแรกของประเทศไอร์แลนด์ โดยนางถูกตั้งข้อกล่าวหาจากทางคริสตจักรอย่างรุนแรงว่า นางมีความสัมพันธ์ทางประเวณีกับปีศาจอินคิวบัส และยังให้ความร่วมมือกับพ่อมดหมอผีแห่งศาสตร์มืด จนเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากต้องพากันล้มหายตายจากไป ซึ่งนั่นก็รวมถึงเหล่าสามีในอดีตทั้งสี่คนของนางด้วย สำหรับทางฝั่งสหราชอาณาจักรก็มีตำนานเกี่ยวกับแม่มดที่โด่งดังมากเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเป็นเรื่องราวของสตรีคนแรกแห่งเกาะอังกฤษที่ต้องโทษประหารชีวิตด้วยข้อหาการใช้เวทมนต์คาถา ซึ่งแม่มดผู้นี้มีชื่อว่าแองเนส วอเตอร์เฮาส์ ทางการอังกฤษได้ตั้งข้อกล่าวหาว่า นางเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายในเมืองต้องเสียชีวิตกันไปมากมาย อีกทั้งแมวที่นางเลี้ยงก็ยังมีชื่อว่าซาตาน จึงทำให้เชื่อได้ว่านางเป็นพวกฝักใฝ่ในวังวนแห่งศาสตร์มืด ก่อนที่แม่มดแองเนสจะถูกประหารชีวิต ยังมีเรื่องเล่าลือกันอีกว่า ระหว่างที่นางเดินไปยังหลักประหาร นางพยายามจะฆ่าผู้ชายคนหนึ่งด้วยมนต์ดำ แต่เพราะชายผู้นั้นเป็นผู้มีศรัทธาในพระเจ้า จึงสามารถรอดพ้นไปจากการใช้ศาสตร์มืดของนางได้ เรื่องราวของแม่มดจากทั่วโลกยังคงถูกร่ำลือกันมาโดยตลอด ตั้งแต่ยุคอดีตนับร้อยปี จนถึงยุคปัจจุบัน และยังคงเป็นเรื่องที่ผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจกันอยู่เสมอ ซึ่งนอกจากเรื่องเล่าขานแบบปากต่อปากแล้ว เหตุการณ์ต่างๆก็มักจะถูกหยิบยกมานำเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ หรือละครเวที กระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เรื่องราวจากตำนานแม่มดก็ถูกนำเสนออีกครั้งในแบบของภาพยนตร์แนวสารคดีเสมือนจริง ที่โด่งดังอย่างมากเรื่อง The Blair Witch Project จากการอ้างอิงถึงตำนานแม่มดแห่งเมืองแบลร์ในรัฐแมริแลนด์ ซึ่งต่อมาภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆเอาไว้มากมาย เช่น การกอบโกยรายได้ไปอย่างถล่มทลายถึงเกือบ สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ทั้งๆที่ใช้ต้นทุนในการผลิตเพียงแค่ หกหมื่น ดอลลาร์เท่านั้น นั่นจึงทำให้ The Blair Witch Project ถูกยกให้เป็นหนึ่งในสุดยอดภาพยนตร์ที่สร้างรายได้ต่อต้นทุนสูงมากที่สุดในโลก อีกทั้งภาพยนตร์เรื่องนี้ยังส่งผลให้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมปริศนา ซึ่งคนร้ายพยายามจะฆ่าคนด้วยการเลียนแบบตามตำนานอีกหลายต่อหลายครั้ง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าภาพยนตร์สารคดีเสมือนจริงเรื่องนี้จะเกิดขึ้นจากการถ่ายทำ แต่ตำนานแม่มดแบลร์ที่ถูกอ้างอิงถึงนั้น เป็นตำนานที่มีอยู่จริง ตามเรื่องเล่าขานของผู้คนในท้องถิ่น ตำนานแม่มดแห่งเมืองแบลร์เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ในเดือนกุมภาพันธ์ที่เมืองแบลร์ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางเหนือของรัฐแมริแลนด์ ห่างจากกรุงวอชิงตันดีซีไปราวสองชั่วโมง โดยเรื่องเล่าได้กล่าวถึงหญิงสาวเชื้อสายไอริชผู้หนึ่งนามว่าเอลลี่ เคดเวิร์ด ซึ่งเธอค้นพบว่าการใช้เข็มทิ่มไปที่ปลายนิ้วของเด็กๆ แล้วนำเลือดเพียงแค่ สองสาม หยดมาใช้ทดสอบ จะช่วยตรวจหาสาเหตุของอาการป่วยที่เกิดกับพวกเด็กๆได้ แต่เจตนาดีกลับส่งผลร้ายให้แก่เธออย่างคาดไม่ถึง เพราะต่อมาเอลลี่ เคดเวิร์ดถูกกลุ่มชาวบ้านร่วมกันประณาม และตั้งข้อกล่าวหาให้แก่เธอว่า เธอเป็นแม่มดผู้ชั่วร้าย พวกชาวบ้านเชื่อกันว่า เธอหลอกล่อเหยื่อเด็กๆไปที่บ้านเพื่อเจาะเลือด แล้วจะนำเอาเลือดของเด็กๆเหล่านั้นมาใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสตร์มืด และด้วยข้อกล่าวหานี้เอง ที่ทำให้เธอต้องถูกเนรเทศออกไปจากหมู่บ้าน ท่ามกลางช่วงฤดูหนาวอันโหดร้าย กระทั่งในที่สุด เธอก็ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าสังเวชใจอยู่ภายในป่าแบล็คฮิลล์ เสียงร่ำลือถึงความน่าหวาดผวาจากคำสาปแม่มดแห่งเมืองแบลร์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในช่วงกลางฤดูหนาวของปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เมื่อพวกเด็กๆและชาวบ้านที่เคยร่วมกันกล่าวหาและขับไล่เอลลี่เคทเวิร์ดกว่าครึ่งหมู่บ้านได้ทยอยกันหายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของผู้ที่สูญหายไปเลย พวกชาวบ้านที่ยังหลงเหลืออยู่จึงเชื่อว่านี่คงเป็นคำสาปของแม่มด ความหวาดกลัวทำให้พวกคนที่เหลือต่างก็พากันอพยพหนีออกไปจากเมืองแบลร์พร้อมทั้งสาบานว่า พวกเขาจะไม่ขอเอ่ยถึงชื่อของเอลลี่เคทเวิร์ดอีกเป็นอันขาด ยี่สิบสาม ปีต่อมาในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้า หนังสือหายากเรื่อง The Blair Witch Cult ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ โดยมีเนื้อหาบอกเล่าถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตของเมืองแบลร์รวมไปถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เมืองเมืองนี้ต้องตกอยู่ภายใต้คำสาปของแม่มด ซึ่งก็ทำให้ผู้คนมีความสับสนว่า เหตุการณ์ในหนังสือเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงแค่เรื่องที่ถูกแต่งขึ้น นับจากนั้น วันเวลาผ่านไปอีกยาวนานถึง สิบห้า ปี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ ดินแดนร้างผู้คนบนพื้นที่เก่าแก่ของเมืองแบลร์ก็ถูกสร้างทับด้วยเมืองใหม่ซึ่งมีชื่อว่าเมืองเบอร์กิสวิลล์ หากแต่ในปีถัดมากลับมีผู้คนของเมืองใหม่ออกมาร่วมกันเป็นพยานมากถึง สิบเอ็ด คนเพื่อให้การยืนยันอย่างหนักแน่นว่า พวกเขาพบเห็นมือของผู้หญิงที่มีลักษณะซีดขาวจนดูน่ากลัวฉุดร่างเล็กๆของไอรีนทริเคิลเด็กหญิงวัยเพียงแค่สิบปีลงไปในลำห้วยที่เรียกกันว่าแทปปี้อีส โดยที่ไม่มีใครค้นหาร่างนั้นพบ จนผ่านไปอีกสิบสามวัน ลำห้วยแห่งนั้นก็เกิดการอุดตันจากกิ่งไม้ที่มีรูปทรงประหลาดและยังมีลักษณะเป็นมันเยิ้มขวางกั้นทางน้ำเอาไว้ ปริศนาแห่งความสยดสยองครั้งใหญ่เกิดขึ้นจนเป็นเรื่องราวที่โด่งดังอีกครั้งในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก เมื่อนายโรบินวีเวอร์ได้หายตัวไปอย่างลึกลับในป่าแบล็กฮิลล์ ทำให้ต้องมีการจัดตั้งทีมกู้ภัยขึ้นมาหลายทีมเพื่อออกติดตามตัวผู้สูญหาย แม้ว่าในที่สุดทีมกู้ภัยจะค้นหานายโรบินวีเวอร์จนพบ แต่กลับมีทีมค้นหาทีมหนึ่งที่ได้หายสาบสูญไปในป่าพร้อมกันทั้งทีม และอีกหนึ่งสัปดาห์ต่อมา ก็พบว่าพวกเขาทั้งหมดถูกมัดแขนขาเข้าไว้ด้วยกันโดยที่อวัยวะภายในของแต่ละคนอยู่ในสภาพที่ถูกกระซวกออกมาจากร่างกายจนดูน่าสะอิดสะเอียน เหตุการณ์แปลกประหลาดยังคงเกิดขึ้นที่เมืองเบอร์กิสวิลล์หรืออดีตเมืองแบรอย่างต่อเนื่อง โดยในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบ ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เอมิลี่ ฮอลแลนด์ และพวกเด็กๆ อีก หก คน ถูกลักพาตัวไปจากบริเวณรอบเมืองเบอร์กิสวิลล์ แต่ไม่กี่วันต่อมา ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ผู้เฒ่าลึกลับชื่อรัสตินพา ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ตลาดชุมชนของหมู่บ้าน และประกาศกร้าวต่อหน้าทุกคนว่า บัดนี้ภารกิจของข้าลุล่วงแล้ว ความพิลึกพิลั่นจนน่าสงสัยทำให้ตำรวจต้องออกติดตามหาตัวผู้เฒ่าปริศนา ด้วยการเดินเท้าเข้าป่าอยู่นานถึงสี่ชั่วโมง จึงจะได้พบกับบ้านพักลึกลับกลางป่าของชายแก่ นอกจากนี้พวกตำรวจก็ยังต้องตกตะลึงเมื่อได้พบกับศพของเด็กๆที่ถูกลักพาตัวไปทั้งเจ็ดคนอยู่ภายในบ้าน โดยสภาพศพบ่งบอกให้รู้ว่าทั้งหมดถูกฆาตกรรม และมีการควักเครื่องในออกมาเพื่อใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ผู้เฒ่าประหลาดรัสตินพายอมรับว่าเขาคือคนที่ลงมือฆ่าควักเครื่องในพวกเด็กๆทั้งเจ็ดคนด้วยตนเอง เพื่อเป็นการเซ่นสังเวยให้แก่ดวงวิญญาณของสตรีโบราณที่สิงสถิตอยู่ในป่าแบล็กฮิลล์ จากคำให้การนี้รัสตินพาจึงต้องถูกนำตัวไปรับโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ตำนานลึกลับอันน่าสะพรึงกลัวของเมืองเบอร์กิสวิลล์หรืออดีตเมืองแบร์ถูกนำมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวในภาพยนตร์สารคดีแนวสยองขวัญเสมือนจริงเรื่อง The Blair Witch Project ที่เคยกอบโกยรายได้ไปอย่างถล่มทลายจากการออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนกระทั่งหลายปีต่อมา เหตุการณ์ตำนานสยองขวัญก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นอีกครั้ง ด้วยการถ่ายทำภาพยนตร์อย่างลับๆ ภายใต้รหัสโครงการชื่อ The Woods หรือหน้า บี ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนชื่อเพื่อเฉลยในภายหลังว่า แท้ที่จริงแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือภาพยนตร์ภาคต่อของ The Blair Witch Project โดยมีชื่อเรื่องจริงว่า Blair Witch ตำนานผีดุ ที่ได้ถ่ายทอดถึงความลึกลับและความน่าสยดสยองภายในป่าแบล็กฮิลล์จากตำนานแม่มดโบราณแห่งเมืองแบลร์ซึ่งถูกเล่าขานกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง